สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรา
Atom Story
มาพบกับช่อง ช่องเอาดีๆ เอา Atom Story มา วันนี้จะมาเล่นอูโน่กันนะคะ ทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห ทำไมเราไปอยู่ในนั้น เนี่ยเราอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย
เชื่อหัวโล้ใหญ่เลยอ่ะทุกคน มาเล่นอูโน่กันดีกว่า
นี่ไม่ใช่
หยิบคนละ แปดใบ
อ่า
ยังไงก็เล่นไปเถอะ
โอ้ยปิว ทำไมมันปิวทีหลังอ่ะ
อะไรไหลตลอดเลย
ได้ย่าง
อ้าวตั้มหยิบแล้วเหรอ
ทุกคนครับ
อะไรไหล
ตอนนี้เราได้มาแล้วแปดใบ
พระเจ้า
เย
พระเจ้า
้
เอาเว้ย เอาเว้ย
น้ำลายไหล น้ำลายไหล
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แปะ
อืมเราได้มาแล้วนะเอ้ยผมต้องไม่เห็นหรอกนี่ เห็นไหม เอ้าทำไมมันอยู่ในนั้น ผมต้องเห็นหมดแล้วอ่ะ
เอานะครับ อ่ะยันยิงยาวแล้วยันยิงยาวต่อหน้ากล้อง
ยังยิงยาวปะตะเป่าเย้ชอบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เย้
ตัดตัดตัด
แล้ว
ตัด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 
ชนะนะครับ
หนูออกกันไกลพี่ลำออกพี่ลำออกกระดาษ
โอ้โหหำตั้มมากบวกแล้ว
สีแดง
ทุกคนครับเราได้บวกสี่นะครับ
สีแดง สีแดง
สี่ บวกสี่นะครับ
สีแดง เออสีฟ้า
Atom Story จะต้องบวกสี่
สีฟ้า
เอาสีอะไร
สีฟ้า
สีอะไร
สีฟ้า
โอ้ย เอิม
เอา
อืม
เอาเอา
สีฟ้าก็จะมี
ทำด้ามเป็นอะไรเนี่ยช่องนี้ไม่เห็นช่องนี้เห็นอะไรเนี่ย
หน่วย
เอา
<laughs> จะโชว์กล้องตัวเองสักหน่อย
อุ้ย
อ๋อ
แป๊บนึงนะ ยังไม่หมด
อุ้ย
ยังไม่หมดเดี๋ยวเพิ่งลง หมดแล้ว ลงได้
แล้วนะทุกคนนะ
เอา ไม่คนเห็นไหม
เอ้ย เอ้ย
นี่เห็นไหม
เอาแล้ว
เห็นไหม
อันตั้ม
มองไม่ทัน
เออนี่เห็นไหม มันก็มองไม่ทันนี่แหละ
เอ้า
แล้วเชอทำอะไรเนี่ยแป๊บนึง
หนูจะเล่น
เออ
เอ๊ะ
อันไหนแล้วก็ไม่มีแล้ว
เอ๊ะ ทำตั้ม
คน
เป็นไปได้ไงอ่ะ
บอกเลยว่ายังมีของดีอยู่
เอ้า
แต่ยังไม่ใช้ แค่นั้นแหละอืม
เอ้า
นี่เดี๋ยวให้ดูของดีไง นี่ฮะเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยเปิดอ่ะ
เอ้า
ไม่ไม่สนใจกล้องนี้เลยอ่ะ
เอ้า
ก็เยอะมาหน่อย
ทุกคนครับ บวกสองไปแล้ว
บวกอีกแล้ว นี่ บวกสองสีเขียว
ทำตั้มเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
แป๊บนึง มีเลขสีอีกไหม
ทำตั้มมันเป็นไปได้ยังไง
ไม่มีหมอยป่วย
เฮ้ยทำไม
นี่นะ
อูโบครับทุกคน
อูโน่ไม่ใช่อูโม่
แล้วก็ไม่มี
ทำตั้มทำตั้ม Oh my god I wish I was this goes ทำตั้มบอกสีเหลือง ลมสีเหลืองทำตั้มต้องชนะแน่นอน
สีแดง
เอ้ย เอ้ยจัวจัวนะจัวเลยนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีโอ้ไหวอะไร
ไม่มี
เอาเบอร์ แบบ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 
ตั้มวันนี้ต้องชนะนะ ที่ห้ามลงสีนั้น เออโห ทำตั้มเหลือใบเดียวแล้ว เหลือใบเดียวแล้วนะสอง
ไม่มี
เร็ว
<laughs>
ไม่มี
เอ้า จั่ว
ไม่มี
จั่ว จั่วไปเลยจั่วไปเลย
ไม่มีสีเขียว
เราจะจับไว้
ไม่มี
เอ้าก็มีอยู่นี่ ไม่มีสีอะไร ไม่มีสีเขียวหรอเดี๋ยวหนูจั่วให้ จั่วให้
นี่มาแล้วสองใบแล้ว
อะไรคือจั่วคะจั่วหมายความว่ายังไงคะ
ไม่มี
จั่วก็คือหยิบใหม่
เอ้า ลงไม่ได้
ลงไม่ได้เก็บไปเลย
ไม่มี
อย่าเพิ่งจั่วสิครับ
เอออย่าเพิ่งจั่วสิ
เอาจะเอาสีเหลือง
ก็ลงไม่ได้
หืม
มันบวกสองลงสองไม่ได้
เหรอ
ต้องลงได้แค่สีเขียว
ไม่มี
ก็จั่ว จั่วไม่มี
เอาสีแดงดีกว่า
สี
สีแดง
สี ฟ้า
ตัว เอ้ามีอยู่เร็ว หาตั้มนี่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 
มาได้
ต้องลงแค่ใบหนึ่งเหรอ หาตั้มลง ลง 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 ลงเลย เนาะ
ใครก็ไม่รู้
ของพี่นั่นแหละ
ไม่มี โอ้ เฮ้ย รีบ สี สีเหลือง
จั่ว อุ้ย คุณตั้ม
สองสามตามตาหนู แล้วก็ย้อนกลับมาหาหนู อูโน่ สามตามไม่พูด โอเค ก็ตามสามตาม สามตามไม่มี
จุ๊บ
ไม่มือ
โอ้ no ติ๊กติ๊กเกอร์ เออ S S ไม่ไม่มี
ไม่ไหม
เมื่อกี้ทำตามเป็นสีแดงไม่มี สีแดงอีกแล้ว โอ้
เออน้อยออก
ไม่มี จัว จัว
สองอันเหรอ
อันเดียว อ้าวลงไปเลย
ไม่มี
ไม่ไง
ลงแล้วเหรอ
ลงไป
สีอะไร
ลงไปเลย
แดงไปสิ
เราจะไม่สีแดงแดงแดง
มีเยอะ
ลงไปสิ
เอาสีนี้ เอาไปเลย
เขาตามด้วย
ไปเลยบวกสอง
เอาไปเลยบวกสอง
บ้า ไปจั่วมาสี่อัน
หนึ่ง
อืม
สี่ครบแล้ว
มองทันไหม
มีแต่สีเขียวอ่ะหนูหยิบมาสีเขียว
บอกพี่มาสิ
เลขอะไร เลขแปด มัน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 ไม่ มัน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 ไม่
อ้าว สรุป
มีไหม
เกม ไปเลย แล้วก็ไปเลย ไปเลยเอา
ไปเลยไปเลย
จัว จัวมาแล้ว
เอาคำตั้มอูโน่
บล็อกแล้ว
แล้ว เกม
อ้าว ปุย
อูเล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 ฮอป
ขี้โกง ขี้ ขี้โกงขี้โกงขี้โกงพี่ขี้โกงพี่ขี้โกง
ขี้โกงตรงไหนขี้โกงตรงไหน
ขี้ขี้โกงขี้ขี้โกงตรงนี้เลย
บ๊ายบาย